สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายนะคะ ใกล้เที่ยงแล้วพี่น้องจ้าพักการพักงานมาทานข้าวกันนะจ้าวันนี้ไทญ้อก็จะมีส้มตำนะคะยั่วๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เรามาทานกันเลยนะคะพี่น้องนะจ๊ะนะจ๊ะส้มตำนี้ก็อยู่ที่ความพอใจว่าเราชอบอะไรเราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะพี่น้องจ้ามาดูกันเลยค่ะ ตำอะไรไม่รู้พี่น้องแค่ยั่วนะคะ แค่ยั่วให้ดูนะคะ อะไรก็ไม่รู้ มาใครสนใจตามมานะคะตำอะไรก็ไม่รู้พี่น้องตั้งเอาเอง แต่ไทญ้อบอกตาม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 ใจฉันอยากได้อยากกินอะไรใส่เข้าไปนะคะ รู้แต่ว่ามันแซ่บและก็อร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า